บ้านต่อไปบ้านโพสี ทางนี้อยากเป็นโค้งไหลอีหลี โค้งซ้ายโค้งขวา ไปจ้า มื้อนี้เฮาสิพามาทาง อันของอำเภอ หมู่บ้านของอำเภอคำชะอีเด้อจ้ะ อันนี้สิทะลุไปไสน้อ เห็นแต่ป้าย
บ้านส่ง
บ้านส่ง ส่วนนี้สิเป็นส่วนของบ้านส่งนะจ๊ะ เป็นเงียบๆ เนาะ หมู่บ้านทางนี้ ทางแยก บ่เคยเข้ามาจักเทื่อเด้ทางนี้ ร้านค้า ขายหยังน้อ กล้วยทอด ขายกล้วยทอด อู้ย เฮือนหลังใหญ่แท้นะ ทางหมู่บ้าน บ้านหยังน้อนี่ บ้านนาสีนวล
ได้ยินแต่ชื่อ บ่เคยเข้ามาจัก
ได้ยินแต่ชื่อ บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ อันนี้ขึ้น บ้านนาสีนวลขึ้นอำเภอคำชะอีแล้วเนาะ
แม่น ตำบลบ้านส่ง
ร้านค้าบ่นี่ ร้านก๋วยเตี๋ยว เป็นสีมิดๆ เงียบๆ เนาะ บ้านนี้ โอ้ แถบนี้ โอ้ พุ้นน่ะ งัว อุ้ย ไฮ่นางัวทางพุ้น บ่เคยเข้ามาจักเทื่อจ้ะ บ้านทางนี้ เป็นสีมิดๆ โอ้ ได้คือกัน เส้นนี้ก็กำลังสิได้ไฟทาง พูดถึงว่าเฮาเดี๋ยวนี้เฮาไปทางใดเฮาก็เห็นอันของมุกดาหารนี่เนาะ จังหวัดมุกดาหารนี่ได้ไฟริมทาง โอ้ หลายหลายหมู่บ้านแฮง นี่เขาเจ้ากำลังมาขุดไว้จ้ะ เขาเจ้ากำลังสิมาใส่ไฟริมทาง โอ้ พูดถึงว่ากำลังเจริญเด้นี่ เพราะว่าไปทางไหนก็ตอนนี้นะ เห็นแต่เขาเจ้ากำลังทยอยเอาจกดิน เอาเสาไฟมาไว้ ได้หลายเส้นอยู่เด้อ ไฟริมทางนี่ โอ้ คักอยู่ บ้านต่อไปบ้านโพสี สวนยางคาเฟ่โอ้
คาเฟ่ไว้
มีฮอดสวนยางคาเฟ่พู้นบ่ โอ้
เข้าไปในบ้านใหญ่
เออโอ้มีฮอดคาเฟ่มีฮอดกาแฟสดพู้นน่ะ เห็นบ่เขาเจ้ากำลังสิได้ไฟทาง โอ้ยคือสิคักแล้วบัด
บ้านต่อกัน
บ้านต่อกันนี่สิเป็นบ้านโนนสังสี มีหยังนี่วิไลอาชีพบ่
จากคือกันบ่เคยเข้ามา
เออเคยเห็นแต่ป้ายโอ้ยพี่น้องบ่เคยเข้ามาอีหลีเด้อ
แม่นบ่
เอ้าบ้านนี้คือทรงบ้านสิใหญ่ๆเนาะ
อืม
โรงเรียนบ้านโนนสังสีอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร ทรงเป็น บ้านสิใหญ่ๆทรงเป็นการ คึกคืนอยู่คึกคืนกว่าบ้านเมื่อกี้เนาะบ้านเมื่อกี้อยากเงียบอันนี้คือทรงมีสีมีสันมึงเนี่ย
อืม บ้านใหญ่
เออบ้านใหญ่อยู่เด้นี่ มีปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญ พุ่นน่ะเริ่มเห็นคนอยู่บ้านนี้บ้านเมื่อกี้นี่อยากเป็นเงียบๆ อันนี้เป็นอนามัย ตำบลโนนสังสี โอ้เฮือนซ่านเขาเจ้ากะ
โอ้มีวิไล
หลัง ใหญ่ๆใหม่ๆโอ้ วิทยาลัยการอาชีพอำเภอคำชะอี สิเข้าไปทางนี้ เห็นแต่ป้ายสีนั่นเด้นั่นเด้แม่นอยู่บ่
อืม บ้านต่อกันหลาย
โอ้บ้านต่อกันนี่บ้านโนนก่อ หมู่บ้านมันสิติดๆกันเนาะ
โอ้บ่เคยมาจักเทื่อ
ติดกันเลย โอ้ไร่นาคือจั่งทรงสมัยก่อนอยู่เลย ไร่นาบ่ทันได้ ปรับได้แปลงกะด้อ โอ้เขาเจ้าสิได้ไฟทางเบิดล่ะเส้นนี้ พูดถึงว่าช่วงนี้เห็นได้หลาย ไปทางใดก็เห็นเขาเจ้าได้ไฟทางงบประมาณมาหลาย
แถวนี้คึกคืน
โอ้หมู่บ้านทรงทางนี่ทรงร้านค้าร้านขายคึกคื้นดีเนาะ โอ้เห็นคนผู้สาว ผู้สาววัยรุ่น หลายหลาย คึกคื้นอยู่ พู้นน่ะ นำร้านค้าร้านหยังก็เห็นขายน้ำขายหยังดีช่วงนี้มันหน้าร้อนเนาะ น้ำปงน้ำปั่น ร้านขายอุปกรณ์ มอเตอร์ไซค์ มันสิทะลุออกไสน้อนี่เนาะ
สวนยาง
สวนยางพารา
รถก็ใช้หลายเดะล่ะ
พูดถึงว่ามีรถมีสีสันอยู่เนาะ บ่เงียบบ่อันนั้นกะด้อ พู้นน่ะมีฮอดรีสอร์ท อบต.หนองเอียน
หมู่บ้านติดกันบ้านหยังบัดนี้
นี่หมู่บ้านติดกันมาฮอดนี่กะ อีกหมู่บ้านหนึ่งแล้ว บ้านนาหลวง บ่เคยเข้ามาจักเทื่อ โอ้คึกคื้นอยู่ อู้พู้นน่ะต้นกล้วยต้นกล้วยเต็ม ข้างทาง อันถึงว่าสิหมู่บ้านบ่ค่อยใหญ่กะด้อแต่ว่าหมู่บ้านติดกันหลายเนาะ
อืม
บ่เปลี่ยว ติดติดกันเลยแต่ละหมู่บ้าน โอ้บ้านนี้ก็ได้เสาไฟคือกัน
ทางโค้งหลายเนาะ
ทางโค้งหลายเดะมาทางนี้ เป็นโค้งอ้อมซ้ายอ้อมขวาหลาย
อันนี้ก็ยังบ้านเดียวกันอยู่มั้ง
บ้านเดียวกันอยู่หรือเปล่านี่ แต่ว่ารถสัญจรดีเนาะ
อืม
เท่าที่เห็นบ่เงียบบ่เงียบ เส้นนี้ คนไปมาดีอยู่ บ้านเขาเจ้าสิอยู่ในซอยพู้นเดะนี่ นี่
อืมได้
นี่ เออบ้านเขาเจ้าสิอยู่ในซอยนำริมทางสิบ่หลายกะด้อแต่ว่าอยู่ในซอย
ไปใหญ่อยู่ข้างใน
หมู่บ้านสิไปใหญ่อยู่ในซอยข้างใน พู้นน่ะ โอ้ยห้วยอะไรน้อนี่ มีห้วยน้ำพร้อม ห้วยน้ำอิหยังล่ะอยู่ซ้ายมือนี่ โอ้ ห้วยใหญ่เดะนี่ อ่างน้ำใหญ่ พู้นน่ะเขาเจ้าปลูก โอ้ใบบัวเขาเจ้าเฮ็ดหยังน้อ มี รถไถจอดอยู่จักเขาเจ้าสิเฮ็ดหยัง แถวข้างอั่นน้ำนี่เขาเจ้าก็บ่อึดน้ำแหล้วปลูกหยังก็ได้พู้นน่ะ ทางพู้นกำลังปลูกข้าวโพด เห็น
คือว่าตำบลเราสามโล
เออเห็นป้ายแวบแวบก็คือว่าข้ามมาตำบลไส
ถ้าไม่เห็นป้ายหมู่บ้าน
อันนี้บ่ทันได้เห็นป้ายหมู่บ้านอยู่เด้อนี่
<laughs> บ่เคยมาเนาะ
บ้านหยังน้อนี่
บ้านหยังเลย
อันนี้รับซื้อยางพารา
บ้านโคกสว่าง
บ้านโคกสว่าง โอ้ย ดอกชบาคืองามแท้เนาะ สถานปฏิบัติธรรม
ที่ช่วงลมลื่น
เออ ทรงร่มรื่นส้มต้นไม้หลายเนาะทางนี้เนาะ ปลูกโดนแล้วได้ใหญ่ปานนี้ต้นไม้ริมทางนี่ หยังน้อ หม้องใดเราบ่เคยมาก็แปลกหูแปลกตาเนาะ
บ่ได้เข้ามาจักเทื่อ
เออบ่เคยมาจักเทื่อ
โอ้บ้านเราสร้างโท
อบต.เหล่าสร้างทอโอ
บ่เคยเข้ามา
้ ปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญ เข้ามาในนี่ก็ ถือว่าอยากเลิกแล้วจักหน่อยแต่ก็มีปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญ โอ้บ้านนี้ก็บ้านใหญ่เด้อพู้นน่ะ ตรงเข้าไปนี่ก็แม่น ทะลุบ้านจอมมณีโคกสว่างเส้นโคกสว่างบ้านจอมมณี
บ้านจอมานี่ เรือนหลังใหญ่ๆ
นี่เรือนหลังใหญ่ๆโอ้เรือนซานทางนี้เขาเจ้าหลังบักใหญ่ โอ้ย มีแต่หลังใหญ่ๆอีหลีเด้พี่น้องพู้นน่ะเข้าไปทางพู้นน่ะ
หลังใหญ่หลังงาม
บ้าโถเนาะมีแต่เรือนหลังเฮ็ดใหม่พร้อมเฮ็ดใหม่หลังใหญ่
หลังใหญ่งาม
โอ้อีหลีเด้ บ้านโคกสว่าง ว่าล่ะห้องเย็นวัสันฟู้ดเอ้ามีฮอดอันห้องเย็นพวกห้องเย็นก็คือพวกแช่แข็งแช่หยังขายอู้คักแล้ว โอ้ย
บ้านเราสร้างโท
อันนี้เป็นโรงเรียน บ้านเหล่าสร้างทอ ใหญ่เด้อทางนี้เด้อเข้ามาทางนี้นี่ใหญ่
บ้านใหญ่
ใหญ่แล้วบ่เงียบเนาะ ใหญ่แล้วมีรถสัญจรเป็นแต่เศรษฐกิจดีอยู่เข้ามาทางนี้ พูดถึงว่า ทางหน้ากับถนนเลิกเลิกเขาเจ้าแสดงว่าเขาเจ้าเฮ็ดถนนขึ้นมาเลิกสูงอยู่ พู้นน่ะ ไร่นายังเป็น เดินบักกว้าง โอ้ยมีแต่เรือนหลังใหญ่ๆอีหลีเดะ ตัวนี้คือหยังน้อฝั่งขวามือนี่เนาะ
โรงเรียน
โรงเรียนเหล่าประชาอุทิศ ระดับมัธยมศึกษา
สิไปสุดฮอดไสเนาะ
อันนี้เป็นเส้นทางหลวงชนบทมห2014โอ้เส้นทางดีอยู่ ทางดีเลย
บ่มีหลุม
แมนบ่มีหลุมเลย ตั้งแต่ขี่มาตั้งแต่ขี่เข้ามานี่บ่ทันได้มีหลุม
หมู่บ้านติดกันเนาะ
พูดถึงว่าเป็นหมู่บ้าน บ่ใหญ่แต่ว่าหมู่บ้านนี่มันสิติดติดกัน อันนี้บ้านหนองไฮ เป็นติดติดกันมันละบ่เปลี่ยวเนาะ ยามมื้อแลงก็บ่เปลี่ยว เขาเจ้าละสัญจรไปมามันก็เลยส่งเห็นผู้เห็นคนนะ พูดถึงเส้นถนนเส้นนี้ดีดีบ่ทันได้มีหลุมอยู่ คนเขาเจ้าก็คึกคืน หนองไฮ โอ้ยอันวัดคือสมัยก่อนเลยมีฮอดอีหยังเนี่ยกองบ่ กองหรือค้อนใหม่
ของ
กองโอ้ยมีฮอดกอง กอง หายากเด้อ กองอยู่เดินวัดหน้าวัด ไป จะยอมรับเลยเส้นถนนเส้นนี้ยังบ่ทันได้มีหลุม ขี่ดี เส้นนี้สิเป็นเส้นบ้านโคกสว่าง ไปทะลุบ้านจอมมณีเนาะ
อืม
ทางหลวงชนบทมห2014
ไปฮอดไสได้
ร้านค้าใหญ่ ไป ซ่องเป็นอัน เขียวๆเป็นอุดมสมบูรณ์เป็นต้นไม้หลายเนาะทางนี้เนาะ
อืม
อันนี้ตัวนี้เริ่มห่างละ จากบ้านนี้มาเริ่มห่างละสวนยางพารา เฮือนซานเขาเจ้ากำลังเฮ็ดใหม่ สวนอ้อยจ้ะเดินทางนี้ สวนอ้อยสวนยางอู้ยปลูกหญ้า ปลูกหญ้าเขียว ใส่อัน สปริงเกอร์หดเอาเลย ทางนี้อยากเป็นโค้งไหลอีหลี
อืม
<laughs> โค้งซ้ายโค้งขวา ดูนะเป็นบ่อโค้งอีกแหละ โค้งดีขนาดเด้อทางนี้ ใบไม้ร่วง เหี่ยเบิดละ
คันใบโป่งคือสิงามเนาะ
คันใบโป่งคือสิเป็นอุโมงค์ใบไม้งามอยู่แล้ว เขียวอึมลืม โค้งอีกแล้ว <laughs> คันพูดถึงว่ามันไม่อันใบมันโป่งมันคือสีงามเนาะเส้นนี้เนาะ คือสีเป็นเขียวๆ โอ้ยข้าเจ้าอยู่หน้า อันนี้สิเป็นท้ายบ้านแล้วเนาะเป็นบ่มีหมู่บ้านแล้ว
บ่มีหมู่บ้าน ห่างเลยบัด
ห่างแล้วห่างห่างห่างหลายล่ะ เป็นทะลุออกมา เป็นมีแต่สวนยางสวนอ้อยแล้วทางนี้ เป็นท้ายบ้านแห้งแล้ว โค้งอีกแล้ว ถนนคือยังใหม่ๆอยู่เฮ็ดใหม่บ่
ข้างหน้ามีหมู่บ้าน ฟาร์มหยังนี่
ฟาร์มหยังฟาร์มอุ้ยคือตัวใหญ่แท้ ฟาร์มหยังนอ งัวหรือควาย
งัว
อู้งัวสีดำ
เอางัวสีดำ
งัวพันธุ์หยังนอ หลายตัวพร้อม แล้วสิเลี้ยงเป็นฟาร์มเลยเด้นี่ บ้านหนองปลาซิว โอ้ย อันนี้มาฮอดบ้านหนองปลาซิวแล้ว เงียบเนาะบ้านนี้ <laughs> อยากต่างจากบรรยากาศหมู่บ้านก่อนหน้านี้ อันนี้เป็นสิเงียบๆบ้านนี้ เป็นบ่ค่อยคือจั่งบ่ค่อยมีคนอยู่เนาะ อยู่ก็เป็นมิดๆเขาเจ้าสร้างใหม่ส่วนหลายนิยมเป็นเรือนชั้นเดียวเบิด หลังใดเฮ็ดใหม่กะไปเนี่ยหมู่บ้านนี้ก็สิได้เสาไฟนำเพิ่นเด้นี่จกไว้แล้ว จกหลุมไว้ท่าละเขาเจ้าเฮ็ดถนนใหม่เด้นี่ยกถนนสูงแรงเนาะ
อืม
เบิ่งจากพื้นเรือนหลายๆหลังอู้ยสูงแรงถนน พื้นถนนสูงแรงพู้นน่ะ สูงเด้อเบิ่งจากเรือนเขาเจ้าพื้นข้างล่าง
ด้วย
ปลูกอิหยังต้นกล้วยคือสิมีมุ้งทุเรียนบ่
อืม ทุเรียนนะ
โอ้ปลูกทุเรียนหลายต้นนี่นี่ อันที่เขาเจ้าเฮ็ดมุ้งกองแดดให้นั่นจ้าบัดนี้เราฮอดบ้านคำพึ่งบ้านคำพึ่งอู้ยเขาเจ้ามีงานหยังเนาะพี่น้องพู้นน่ะงานบุญบ่ได้ยินแต่เสียงเพลง
น่าจะงานบุญ
รถเต็มมีฮอดร้านค้าขายของสิแม่นงานบุญเขาเจ้าเด้อพู้นน่ะรถ
งานบุญนะ
คึกคืนขนาดโอ้งานบุญขนาดคึกคืนขนาด
ว่าเขาทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
งานบุญครับบ้านคำเพิงโรงเรียนบ้านคำเพิงตำบลผึ่งแดดอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารโอ้ย
แต่บ้านนี่คือช่วงใหญ่
คือบ้านทรงใหญ่พู้นน่ะพู้นน่ะอันอ่างน้ำสระน้ำ
โอ้มีจุด
อู้ยคักอยู่เด้อห้วยใหญ่อยู่เด้ออันนี้สิทะลุได้หลายทางเนาะ
ไปใส่นอกเส้น
เฮามาทะลุใส่ละบาด
บ่ฮู้เลย บ้านหยัง
เห็นตั้งแต่ป้ายเลี้ยวขวาไปแก่งกระเบาเพิ่นว่ะ มาบ้านใดน้อนี่เอาเฮาก็สิ
โอ้ยฮอดถนนใหญ่
เฮามาทะลุถนนใหญ่บ่
เออ ออกซ้ายขึ้นไปนี่ก็สิกลับคำชะอี
โอ้ พี่น้อง เฮามาทะลุถนนใหญ่คันออกซ้ายขึ้นไปนี่เฮาสิขึ้นเมื่อบ้านทรงบ้านคำชะอีเนาะขึ้นอำเภอคำชะอีคันเลี้ยวขวามันก็สิเป็นเมื่อกี้มันสิเป็นเข้ามุกดาหารเด้อจ้ะ
แม่น
โอ้ยฮู้แล้วฮู้แล้วบานนี่ บ่เคยเข้าไปอันจักเทื่อ
บ่เคยเข้าจักเทื่อ
โอ้นี่เด้นี่เด้จื่อได้แล้วถึงวันเจ้าของหลงทางไปทางใด นี่จ้าเฮาเลี้ยวซ้ายออกมาเฮาก็สิแม่นเฮาสิขึ้นไปอำเภอคำชะอีได้บาดนี่ ขึ้นไปหม้องอัน แถวอันอำเภอคำชะอีก็สิเป็นอันเฮาเข้าปากซอยเมื่อกี้เนาะ เอาละจ้าคลิปนี้สิพาเบิ่งซ้ำนี่แหละเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาสิพาไปเส้นทางใดเฮาสิถ่ายให้เบิ่งอยากให้เฮาไปทางใดกัน บอกได้เด้อจ้า ไปก่อนจ้า นี่จ้าฮอดแล้วนี่ทะลุมาถึงบ้านจอมมณี โอ้ยฮอดแล้ว
โอ้มันเข้าไปนี่ก็ได้
นี่
โอ้แสดงว่าบ้านนั่นที่ว่าเฮาเลี้ยวน่ะตรงมาน่ะมันสิออกมานี่
บ้านโคกสว่างก็ตรงนี้โอ้ยนี่ละจ้านี่ละจ้า สุดท้ายอีหลีละบ้านนี้เนี่ยปิดละฮอดแล้วฮอดบ้านกันมานี่อันจอมมณีแล้ว เมื่อกี้นี่เนาะทะลุแล้วโอ้ยจ้าจ้า